ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ กลางวัน ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณต้องใช้ความพยายามในการสื่อสารอย่างมาก ดาวพุธ สี่ ดาวประจำตัว สถิตในราศีมังกรร่วมกับดาวศุกร์ หก ทำให้คุณเน้นการพูดจาที่เป็นทางการ มีหลักการและเกี่ยวข้องกับการเงินหรือโครงสร้างที่มั่นคง แต่สภาวะจันดับในราศีธนู อาจทำให้การสื่อสารทางไกลหรือการพูดคุยเรื่องอุดมการณ์ เป้าหมายใหญ่ๆ เกิดการติดขัดหรือถูกเข้าใจผิดได้ง่าย การงาน การทำงานที่ต้องใช้เอกสาร สัญญาหรือการวางแผนโครงสร้างจะทำได้ดี แต่การติดต่อประสานงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ หรือการเจรจาที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นอาจไม่ราบรื่นนัก การนำเสนอผลงานหรือสอบสัมภาษณ์ ต้องเน้นข้อมูลที่จับต้องได้และเป็นเหตุเป็นผล ข้อควรระวัง การสื่อสารอาจถูกตีความผิด หรือเกิดความล่าช้าทางเอกสาร ควรตรวจสอบความถูกต้องให้รอบคอบก่อนส่งมอบงาน การเงิน ดาวพุธ การเจรจา และดาวศุกร์ การเงินอยู่ในราศีมังกรความมั่นคง ทำให้คุณมีความคิดที่รอบคอบเรื่องการเงิน การเจรจาเรื่องผลประโยชน์หรือธุรกิจที่เน้นความมั่นคงระยะยาวจะทำได้ดี แต่โชคลาภแบบฟลุกๆยังไม่มีเข้ามา รายจ่ายอาจเกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่อความมั่นคง หรือการซ่อมแซมสิ่งของ ความรัก คนโสด คุณอาจมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคง คนที่เข้ามาในวันนี้มักจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี ทำงานเก่งหรือดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ความสัมพันธ์อาจจะเคร่งเครียดหรือเป็นทางการเกินไปหน่อย ไม่ค่อยโรแมนติก คนมีคู่ ความสัมพันธ์เน้นไปที่การวางแผนอนาคต การเงินหรือการสร้างครอบครัว ซึ่งเป็นเรื่องดี แต่ในทางกลับกัน อาจขาดความหวาน หรือการแสดงความรักต่อกัน ทำให้บรรยากาศดูตึงเครียดเกินไป สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมยังแข็งแรง แต่ดาวพุธในราศีมังกรอาจต้องระวังเรื่องความเครียดสะสม ที่ส่งผลต่อระบบประสาท หรืออาการปวดเมื่อยตามข้อกระดูก โดยเฉพาะบริเวณเข่า สุขภาพใจ จิตใจค่อนข้างจริงจัง คิดมาก วางแผนเยอะ จนอาจกลายเป็นความวิตกกังวล หรือรู้สึกกดดันตัวเองมากเกินไป พยายามหาเวลาผ่อนคลายสมองบ้าง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความเครียดและความไม่ยืดหยุ่น การยึดติดกับหลักการหรือแผนงานที่วางไว้มากเกินไป อาจทำให้พลาดโอกาสดีๆ หรือทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน หากการสื่อสารติดขัด ให้เปลี่ยนจากการพูดคุยเป็นการส่งอีเมลหรือทำเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน จะช่วยลดข้อผิดพลาดได้ การเงิน เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว หรือการเคลียร์หนี้สินให้เป็นระบบ หากจะลงทุนให้เน้นกองทุนรวมหรืออสังหาริมทรัพย์ มากกว่าการเทรดรายวัน ความรัก เติมความหวานให้ความสัมพันธ์บ้าง แม้กำลังวางแผนเรื่องจริงจังก็อย่าลืมบอกรักหรือแสดงความห่วงใยเล็กๆน้อยๆต่อกันบ้าง ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ กลางคืน ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณอาจรู้สึกสับสน หรือถูกชักจูงได้ง่าย อิทธิพลของจันทร์ดับ แรม สิบสี่ ค่ำ ส่งผลกระทบต่อจิตใจของชาวราหูค่อนข้างมาก ทำให้ความคิดที่เคยเฉียบแหลม หรือการตัดสินใจที่เด็ดขาดกลับพร่ามัว อาจมีเรื่องลึกลับ หรือสถานการณ์ที่คลุมเครือเข้ามาให้ต้องตัดสินใจ เป็นวันที่ควรระวังการถูกหลอกลวง หรือการเข้าไปพัวพันกับเรื่องสีเทา การงาน ไอเดียความคิดสร้างสรรค์แบบนอกกรอบอาจมีเข้ามาเยอะ แต่ยังไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง การทำงานที่ต้องอาศัยไหวพริบ หรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอาจทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร การติดต่อประสานงานอาจเจอกับคนที่พูดจาไม่ชัดเจน ปิดบังข้อมูล ข้อควรระวัง อย่าไว้ใจใครง่ายๆ โดยเฉพาะข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง หรือการชักชวนให้ทำงานที่ไม่สุจริต การเงิน มีความเสี่ยงสูงมากในเรื่องการเงิน โดยเฉพาะการลงทุนที่มีความเสี่ยง เช่น การพนันคริปโต หรือการร่วมหุ้นกับคนที่ไม่น่าไว้ใจ มีเกณฑ์เสียเงินก้อนโตจากการถูกหลอก หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะความโลภ รายจ่ายส่วนใหญ่อาจมาจากการใช้จ่ายในเรื่องบันเทิงเริงรมย์ หรือการเปย์เพื่อแก้เครียด ความรัก คนโสด มีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้าหาง่าย แต่คนที่เข้ามาในวันนี้มักเป็นความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย ลุ่มหลง หรือมีเรื่องลับปิดบัง ต้องระวังการเข้าไปเป็นมือที่สาม หรือเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความไม่ไว้วางใจซ่อนอยู่ อาจมีเรื่องระแวงสงสัยกัน หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำตัวลึกลับผิดปกติพอดี พยายามใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้น และสื่อสารกันให้โปร่งใส สุขภาพ สุขภาพกายต้องระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ หรืออาการนอนไม่หลับ การพักผ่อนไม่เพียงพอส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ง่ายในวันนี้ สุขภาพใจ จิตใจฟุ้งซ่าน คิดมาก และอาจมีลางสังหรณ์แปลกๆเกิดขึ้น อารมณ์ไม่นิ่ง หวั่นไหวง่าย และอาจรู้สึกเศร้าหมองโดยไม่มีสาเหตุ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความไม่ชัดเจน และกิเลส ความโลภ ความหลง ที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด และการถูกชักจูงไปในทางที่เสื่อมเสีย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ทำงานตามระบบปกติ อย่าพยายามหาทางลัดหรือใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง ตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างซ้ำสองครั้ง การเงิน ห้ามลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงทุกชนิด หากมีคนชวนลงทุนให้ปฏิเสธไปก่อน เน้นการถือเงินสดหรือเก็บเงินไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ความรัก ใช้สติมากกว่าอารมณ์ หากรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ถูกต้องให้ถอยออกมาก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจคบหาใครจริงจังในวันนี้ โดยรวม สวดมนต์ ไหว้พระหรือทำสมาธิ จะช่วยดึงสติและลดพลังงานด้านลบของราหูและจันทร์ดับได้ดีที่สุด